ทุกคนค่ะตอนนี้พี่เมย์อยู่ที่วัด พนัญเชิงนะคะที่อยุธยาค่ะและนี่ก็พี่เมย์อยู่ในพระอุโบสถนะคะ เข้ามาเพื่อเคารพแล้วก็สักการะนะคะองค์หลวงพ่อโตองค์ ที่อยู่ในพระอุโบสถซึ่ง เป็นพระประธานนะคะองค์ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองแล้วนะคะที่พี่เมย์เข้ามา สักการะ พระประธานในพระอุโบสถของหลวงพ่อโตที่นี่นะคะเป็นอุโบสถที่ มีภาพจิตรกรรมภายในที่สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะภายใน พระอุโบสถนะคะของหลวงพ่อโตนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าองค์หลวงพ่อพระประธานองค์ใหญ่มากจริงๆนะคะ ก็น่าเคารพนะคะน่าเกรงขามมากๆเลยนะคะค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามานะคะ ท่องเที่ยวหรือว่ามาชมศิลปวัฒนธรรมแบบโบราณนะคะก็เข้ามาได้นะคะที่วัดพนัญเชิงที่อยุธยา จะบอกว่าที่นี่วัดเยอะมากนะคะแล้วเราก็จะได้ชมศิลปวัฒนธรรมในสมัยของกรุงศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบศิลปวัฒนธรรมแบบไทยๆนะคะชอบเที่ยววัดนะคะก็คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่พี่เมย์เอามาฝากทุกคนในวันหยุดนะคะค่ะสำหรับคนที่ชอบเที่ยววัดนะคะก็เข้ามาเที่ยวที่อยุธยาค่ะ เป็น จังหวัดที่มีวัดเยอะมากๆจริงๆนะคะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาชื่นชมนะคะมาเที่ยวชมศิลปะวัฒนธรรมโบราณของเรานะคะที่จะบอกว่าเราควรจะชื่นชมแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะคะเพราะภาพจิตรกรรมภายในนะคะเป็น สิ่งที่ สวยงามแล้วก็น่าจดจำจริงๆนะคะถ้าใครได้มีโอกาสได้มาที่อยุธยาก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวชมนะคะ มา เคารพแล้วก็สักการะนะคะหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงนะคะค่ะกับความประทับใจในวันนี้นะคะกับวันหยุดวันนี้ค่ะกับการ มาเที่ยวที่อยุธยาอีกแล้วนะคะเป็นจังหวัดที่พี่เมย์มาบ่อยมากๆเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าวัดที่นี่เยอะแล้วก็มีศิลปวัฒนธรรมที่งดงามนะคะสำหรับคนที่ชอบเที่ยววัดแบบพี่เมย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบเที่ยววัดก็เชิญมาที่อยุธยานะคะค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เมย์ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะใครเจอคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ อธิษฐานขอพรจากองค์พระประธานนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในทุกๆเรื่องขอให้ชีวิตราบรื่นเจอแต่เรื่องดีๆนะคะค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ